ยครับถึงทิศทางว่าอีก สิบ ปีข้างหน้าประเทศไทยเราอาจจะมีผู้โดยสารเดินทางมาถึง สองร้อย ล้านคน และอาจจะเป็นศูนย์กลางด้วย เป็นการเพิ่มขีดความสามารถของสนามบินสุวรรณภูมิเลย โดยเรื่องราวดังกล่าวครับ ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับ นายศักดิ์สยามชิดชอบ มีการออกมาเปิดเผยนะ หลังจากที่มีการประชุมกับทางด้านของคณะกรรมการพิจารณาแนวทางการเพิ่มขีดความสามารถของอาคารผู้โดยสารท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครับว่าที่ประชุมได้มีการติดตามขยายขีดความสามารถของสนามบินสุวรรณภูมิ ในโครงการก่อสร้างส่วนต่อขยายอาคารผู้โดยสาร ด้านทางทิศตะวันออก หลังจากให้ทางด้านของสมาคมการขนส่งทางอากาศนะครับ ระหว่างประเทศเนี่ย หรือที่เรียกว่าองค์การบินพลเรือนระหว่างประเทศ ศึกษาถึงความเหมาะสมแนวทางการพัฒนาร่วมกับทางด้านของทอท.ได้มีการประสานงานกับทางด้านของสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับ เพื่อพิจารณาพิจารณาร่างข้อตกลง เพื่อให้ทางด้านของ ไอ เค โอ เนี่ยศึกษาแนวทางการเพิ่มขีดความสามารถของอาคารผู้โดยสารท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ โดยจะมีการเริ่มดำเนินการนะครับในเดือนมกราคมนี้ และแล้วว่าจะสิ้นสุดเนี่ยน่าจะเป็นเดือนตุลานี้ โดยทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับได้มีการเปิดเผยว่าที่ประชุมเนี่ยยังมีการรับทราบผลการศึกษานะของ ไอ อาร์ ที เอ เนี่ย ได้มีการคาดการณ์ประเมินการผู้โดยสารสุวรรณภูมิจะสามารถฟื้นกลับมาในระดับเดียวกันกับช่วงก่อนโควิด สิบเก้า ที่มีผู้โดยสารเนี่ยปีละ หกสิบห้า ล้านคน ซึ่งข้อมูลต่างๆนี้เนี่ยมันเป็นข้อมูลที่เป็นการประเมินการนะว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระยะเวลา หนึ่ง ปีน่าจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า ล้านคน ไอ อาร์ ที เอ ยังได้มีการประเมินนะทางด้านของการพัฒนาเพิ่มขีดความสามารถของท่าอากาศยานผู้โดยสารเพื่อเป็นการรักษาระดับการให้บริการของสิ่งอำนวยความสะดวกในอนาคตทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของระดับที่เหมาะสม โดยมีการเสนอให้มีการพัฒนาส่วนต่อขยายทางด้านทิศเหนือเพื่อให้บริการผู้โดยสารภายในประเทศและผู้โดยสารระหว่างประเทศด้วยสำหรับความคืบหน้าครับการก่อสร้างเนี่ยส่วนต่อขยายอาคารผู้โดยสารทางด้านทิศตะวันออกที่ประชุมทราบและมีการส่งมอบเรื่องดังกล่าวให้กับทางด้านของบริษัท King Power สุวรรณภูมิจำกัดแล้ว ได้มีการส่งมอบนะพื้นที่บริเวณชั้นสองนะครับซึ่งเป็นฟู้ดสต็อปที่เป็นพื้นที่ก่อสร้างส่วนอาคารต่อขยายผู้โดยสารทางด้านของทิศตะวันออกให้ทางด้านของทอท.เป็นที่เรียบร้อยแล้วนอกจากนี้ที่ประชุมยังได้มีการสั่งการให้ทางด้านของทอท.ประสานงานกับทางด้านของสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเพื่อทำการศึกษาแนวทางการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวกของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในการเตรียมความพร้อมรองรับปริมาณผู้โดยสารที่ ไอ อาร์ ที เอ เนี่ยคาดการไว้ว่า สิบ ปีข้างหน้าประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางการเดินทางอันดับเก้าของโลกที่มีผู้โดยสารเนี่ยเข้ามาในประเทศถึง สองร้อย ล้านคนคุณผู้ชมถือว่าเยอะมากผมเชื่อเลยว่าถ้าเป็นไปตามที่ ไอ อาร์ ที เอ เนี่ยเขาได้มีการประเมินและคาดการเอาไว้ ภาคเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของประเทศไทยเราจะกลับมายืนหนึ่งในเอเชียอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เราคงต้องดูในเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก่อนเนาะว่าสถานการณ์เศรษฐกิจภายในประเทศเนี่ยจะเป็นอย่างไร